สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่โกกีสั่งก๋วยเตี๋ยวมาเฮ็ดกินอยู่บ้านเนาะจ้า ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบมีแต่น้ำซุปแล้วก็เป็นเนื้อจ้ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แล้วก็เป็นมีเอ็นนำ เอ็นแก้วจั่งซี้แหมจ้า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น ก็อยากกินมาโดนแล้วจ้า เจ้านี้ก็เคยสั่งกับเพิ่นมากินแต่โดนแล้ว เพิ่นก็บ่ค่อยได้เปิดรับออเดอร์จ้าช่วงนี้ แม่โกกีก็เลยบอกให้เพิ่นเฮ็ดให้แหน่ อยากกิน แต่พวกผักพวกกระเทียมเจียวแม่โกกีสิใส่เอาเองดอก เฮ็ดแต่น้ำซุปมาให้แหน่ว่าซั้น เพิ่นก็เลยเฮ็ดมาให้จ้า ก็สั่งมาได้ประมาณ 8 ถุงจ้า ก็เอามาไว้ในตู้เย็นไว้ ถ้ายามอยากกินจั่งซี้ก็ได้เอาออกมาเฮ็ดกินแบบง่ายๆ เลยจ้า สะดวกสบายเนาะ <laughs> ชีวิตในต่างแดน อยากกินหยังก็พอได้กินอยู่จ้า ก็หาสั่งเอามาไว้ ไว้ถ้ากินอยู่บ้านเนาะ ย่างได้ก็ย่างอ้อมเรือนอยู่ <laughs> กลางคืนก็ย่างอ้อมทีปอยู่ น้องโซมิตอนนี้ก็1 เดือน เอ้ย 1 ปี 3 เดือนนะจ้า ทำอะไร จะไปหาเอาขวดน้ำมาเททิ้งอีก เห็นขวดน้ำเนี่ยบ่ได้เททิ้งจนพื้นเปียกเบิด อะไรนะ พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ ยายาเหรอ <laughs> ทำดีๆสิลูก เอาไปนั่งดีๆแล้ว น้องโซมิกำลังอ้วนขึ้นจ้า สองสามมื้อมานี่กินข้าวดีๆ ถ่ายปกติอะไรปกติทุกอย่าง <laughs> ผิดอยู่อย่างเดียวคือมึนกว่าเก่า <laughs> ทำอะไร ไหนทำยังไง นวดมือยังไง วานนี้แม่โกกีซักน่องเน่าให้เพิ่น เอามาเนี่ย หอมชื่นใจเลยนะ เอาวางไว้ตรงนี้นะ นี่นะ ข้ากินขนมอยู่บ่สนใจดอก กำลังสิเป็นหมูจ้า ช่วงนี้แม่โกกีขุนเพิ่นให้เป็นหมู <laughs> ผอมหลายเด็กน้อยก็บ่น่ารักจ้า ดูแบบบ่มีน้ำมีนวล ผอมหลายเหมือนพ่อกับแม่บ่ค่อยได้ดูแล <laughs>
เห็นนมแล้ว เห็นนมกับ น้องเน่า เอาไหมน้องเน่าเนี่ย น้องเน่าเนี่ย ห้ามงายบึ้มลงข้างหลังเด้อ ปกติเพิ่นได้นมแล้วเพิ่นสิล้มลงเบบลงโลด มานอนแล้ว มานอนตรงนี้ค่อยอุ่น นอนตรงนี้ นั่นแหละ ไป อันนั้นกอดน้องเน่าด้วย นอนทานอ่านบ่บานี่ แล้วจะดูดนมยังไงล่ะ ว่าแม่นลิงหน่อยเอาโลด อ่ะปิด หนาวเนาะสมัยจ้า ไปรับโกกิคุงกัน อะไร ไปรับโกกิคุงกันหนาวไหมลูกหนาวไหมกะ คุณนายหนาวไหมลูก ไป let's go ถึงหอมหอมหมอนเนา ไหนมันหอมมากเลยเหรอ กอดแล้วกอดอีกดมแล้วดมอีกอยู่หมอนเน่าเนี่ย ฮะ อ่ะดมดูซิหอมไหม เฮ้ย เดือ ล้มล้ม หอมนะนายดมดูสิหอมไหมดมดูสิว้าหอมไหม ปวดโพอยู่
สองคลิปที่แล้วจ้าแม่โกกิก็ได้เปิดการ์ตูนเนาะมันก็จะเป็นลิขสิทธิ์ของเขาเจ้าแม่โกกิก็บ่รู้ พอลงคลิปไปแม่โกกิได้ลบคลิปทิ้งประมาณ2คลิปจ้าเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์เพิ่นมารอบนี้แม่โกกิก็เลย save แหน่จักหน่อยก็สิมีการปิดเสียง ในช่วงที่เปิดทีวีเนาะจ้าเดี๋ยวรอบต่อไปแม่โกกิก็สิ save กว่านี้อยู่ กะเดี๋ยวมันสิติดลิขสิทธิ์เขาเจ้าอีกจ้า
เบิดแนวสิเว้านำลูก ทำรกแล้วเก็บไหมล่ะ บ่กล้าสิด่าบ่กล้าสิตี เพราะว่าปล่อยให้มันเป็นความคิดของเพิ่น โอ้ย พอเพิ่นโทรมาเมื่อกี้นี่บอกว่าแม่คือมีน้ำใจแท้มื้อนี้ว่าซั่น มันด่าบ่ออกไปจ้ะ เห็นความตั้งใจของเพิ่นเฮ็ดแล้ว เดี๋ยวบ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวแม่สิใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดออกดอก สายตามองอ้ายเมื่อกี้อ้ายฟ้าวกินฟ้าวแล้ว น้องก็มองอ้าย
ช่วงนี้พ่อบ้านเพิ่นก็บ่อยู่บ้านคือเก่าละจ้า จะเป็นทำงานในช่วงหน้าหนาวนี่งานจะยุ่งแรงจ้า ก็ออกไปเฮ็ดงานทุกอาทิตย์เลย กลับมาอีกทีก็พู้นล่ะจ้า เสาร์อาทิตย์หน้าจั่งซี้แหมจ้า กลับไปเฮ็ดงานวันจันทร์กลับมาเสาร์อาทิตย์ ก็อยู่กับลูกแบบนี้
เก็บ เออเก็บโกกิไม่เก็บหนูก็เก็บ
สามคน ทุกมื้อทุกมื้อจ้า
เก็บให้หมดเลย
อ่ะกินซิลองกินดู มันเป็นช็อกโกแลต เอาเข้าปากเลย เออ ลองกินดู นั่นแหละ <laughs> บ่กล้ากิน นั่นแหละ กินเลย เออ